โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมารีวิวอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันตอนรายการ เราตั้งชื่อว่าอะไรวะซื้อมาเพื่อดีกว่าเราซื้อมาเพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกันนี่ ก็ผมไปเจอใน เว็บ ขายของชื่อดังที่ใครๆก็รู้กันอยู่ว่ามันชื่ออะไรนะ อันนี้เป็นไมโครโฟนครับเป็น wireless microphone ปกติเราจะเห็นยี่ห้อไอ saramonic อะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่แบบมันแพงๆอ่ะอันนี้มันตัวละประมาณ1,000 กว่าบาทผมก็เลยลองซื้อมาดูนะครับไอเนี้ยยี่ห้อนี้ผมไม่โฆษณาแล้วกันเพราะว่าไม่ได้ตังค่าสปอนเซอร์ ถ้าสปอนเซอร์อยากเข้า ก็บอกมาได้นะ ก็นี่ตัวนี้เขาก็บอกว่ามันเป็นไมโครโฟนนะครับใช้กันคล้ายๆกับไอ้ saramonic boya อะไรนั่นแหละที่มันแพงๆอ่ะ ก็กล่องขนาดไม่แรงเท่าไหร่นะ เดี๋ยวลองมาแกะดูอันนี้ unboxing เลยคืออะไรอยู่ข้างในบ้าง เปิดมาครับก็จีนจ๋าๆนะ ยังดีที่มันให้คู่มือภาษาอังกฤษมาด้วยนะปกติผมซื้อมาเนี่ยเดี๋ยวนี้สงสัยต้องไปเรียนภาษาจีนเพิ่มว่ะ ก็ อิจฉาเด็กไทยรุ่นใหม่ มันได้เรียนจีนนะตอนที่เราเรียนก็ท่อง ABC กันเข้าไปนะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับก็จะเป็น wireless microphone กล่องเหมือนบุหรี่ กล่องเหมือนบุหรี่เฮ้ยมันเอาออกยากมัน อุ้ยนิ้วเราใหญ่โอ้ของผมใหญ่อะครับมันก็เลยออกยาก แม่งเหมือนบุหรี่จริงๆครับทรงประมาณกองทิพย์ได้ ก็เปิดมาครับ ก็ มันก็จะมีเป็นตัว อันนี้น่าจะเป็นตัวรับตัว receiver นะตัวนี้ก็น่าจะเป็นไมค์ ครับอ๋อ เราจะต้องเปิดจุกตรงนี้ก่อนเพื่อเปิดใช้งานนะ ก็อันนี้อะไรวะเนี่ยมีกล่องรับอยู่และ item อยู่ข้างล่างนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นสายชาร์จ USB นะครับก็เดี๋ยวผมเปิดเลยอันนี้ unboxing จริง แล้วใช้ไงวะแล้วทำไมเราไม่เปิดอ่านคู่มือก่อนวะเนี่ย ไม่รู้ยัดไว้ก่อน เหมือนมันจะมีแบตอยู่ด้วยนะ ไอ้พวกนี้ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องใช้แบตเดี๋ยวมันต่อ ตัวนี้จะเป็น Type C นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ใช้กับมือถือนะต้องดูนะก่อนซื้อมันจะมีเป็น Type C กับรู้สึกว่าจะเป็น Lightning ของ iPhone นะครับ ก็มาแพ็กเกจอยู่ในกล่องนี้อ๋อมีแม่เหล็กดูดไหมมีแม่เหล็กดูด นี่อันนี้ก็เป็นแม่เหล็กดูด ปิดแค่นี้ครับ ใส่แล้วมันก็จะชาร์จก็สำหรับในอุปกรณ์ตัวนี้นะก็จะมีกล่องนี้ก็คือกล่องใส่ตัวไมค์แล้วก็ตัว receiver คือถ้าเกิดว่ามันขึ้นไฟเขียวกระพริบกระพริบอย่างนี้ที่ตัวไมค์นะก็แสดงว่ามันชาร์จไฟ เข้าไปอยู่นะครับแล้วก็เท่าที่อ่านคู่มือถ้าเกิดว่าไฟเขียวเนี่ยมันเลิกกระพริบแล้วก็คือเท่ากับว่ามันชาร์จไมค์เนี่ยเต็มเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ตัวไฟข้างล่างเนี่ยจะมีอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นไฟสีส้มๆถ้าเกิดว่า เราเสียบชาร์จ เอาไว้มันก็จะมีไฟขึ้นมา แบบนี้ไอตัวนี้ก็ มีแบตเตอรี่อยู่ในกล่องนี้ด้วยนะครับในกล่องตัวนี้มีแบตเตอรี่ด้วยแล้วก็ เวลาเราไมค์มาเสียบมันก็จะชาร์จเราก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องชาร์จกับปลั๊กตลอดเวลานะ ตัวนี้ในกล่องนี้มีแบตอยู่ในตัวส่วนในตัวนี้มันใช้ไฟจากตัวมือถือนะครับ ก็เดี๋ยวรอมันชาร์จเต็มแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีนึง
A few minutes later.
โอเคสิ่งต่อไปนะครับที่อยู่ในกล่องนะครับก็จะมีตัวนี่กล่องสายชาร์จนะเปิดขึ้นมา ขาดเลย เปิดทางไหนวะเนี่ย ได้ทั้งสองด้านโอเคเปิดมามีอะไรบ้างก็มีเดี๋ยวไอ้นี้ค่อยว่ากันนะครับเอามือล้วงๆเข้ามาจกเข้าไป ก็ในนี้ไม่มีอะไรนะ เปิดไฟนิดนึง ไม่มีอะไรละ ไฟสองนี่เห็นไหมไม่มีอะไร ก็มีสายชาร์จเป็น Type C นะมาให้หนึ่งเส้นนะครับส่วนไอ้นี่คืออะไรวะ ไอ้นี่ก็คือ อ๋อเฮ้ยมันดูเหมือนขนแมวนะใช่ป่าวะ อ๋อเป็นขนแมวครับมันเป็น หมอยแมวนะครับสำหรับไว้คุมไมค์ ก็เอาไว้กันลมแรงๆนะ ก็ จะช่วยเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ให้มันมีเสียงฟู่ๆเวลาลมกระแทกเดี๋ยวลองเดี๋ยวได้ลองแน่นอน โอเคในกล่องนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ซื้อมาเพื่อรีวิวกันต่อนะครับผมรอมันมานานแล้วมันยังชาร์จแบตอยู่นะก็ไม่เต็มสักทีก็เลยคิดว่า ไม่รอแม่งละเราจะรีวิวมันเลยนะครับก็ ตอนนี้ เอาตัวนี้ก่อนนี่ ไอตัว receiver เนี่ยเดี๋ยวผมจะต่อกับมือถือของผมนะนี่มือถือของผมยี่ห้อ เดี๋ยว Redmi นะครับ Redmi Note 10 12ป่าวะจำไม่ได้วะ เพิ่งจะซื้อมาออกวันมานะครับ เดือนเมษา 2023 โอเคพอต่อเข้าไปใน receiver จะติดไฟสีเขียวขึ้นมาตรงนี้ นะก็แสดงว่าเป็นสถานะที่พร้อมใช้งานเดี๋ยวผมจะลองให้ อุปกรณ์ตัวนี้ บันทึกภาพนะครับโดยใช้แอปพลิเคชันพื้นฐานของตัวมือถือเลยนะครับเพราะปกติเนี่ยไมค์บางตัวเนี่ยมันจะต้องไปใช้เขาเรียกว่าอะไรนะตัว Open Camera เพื่อถ่ายรูปนะมันก็จะตัดเรื่องฟังก์ชัน ที่แถมมากับมือถือไปก็เดี๋ยวจะลองดูว่าถ้าใช้แอปพื้นฐานของตัวเครื่องเนี่ยมันจะใช้กับตัวไมโครโฟนอันนี้ได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับผม ซื้อมาเพื่อ hoco เดี๋ยวผมจะลองให้ผู้ช่วยผม คุณอะไรนะพอใจไทยสไตล์ Channel นะครับลองไปติดตามเขาดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้เขาลองถ่ายแล้วก็คือเอามือถือไปไว้ไกลๆไงถ้าไม่งั้น คือถ่ายเองเซลฟี่เองอะ แล้วจะรู้ได้ไงมันใช้ได้ใช้ไม่ได้ใช่ป่ะเราก็จะลองให้ผู้ช่วยไปถ่ายแล้วแบบถอยไปไกลๆเลยนะแบบประมาณว่าเฮ้ยไอ้ไมค์ตัวนี้มันใช้ได้จริงเปล่าวะอันนี้ผมจะยัง แบบสดๆนะ สดๆก็คือไมค์ตัวนี้นะครับผมจะยังไม่ใส่ไอ้หมอยแมวนี่นะ เดี๋ยวผมจะให้แบบสดๆให้คุณช่วยถือนะครับ ถือแล้วก็ถ่ายวิดีโอ ผมนะครับ <laughs> มันไม่มีการจับอ่ะลองถ่ายเลยแบบเดียวๆเลย นะเดี๋ยวไมค์ตัวนี้ผมจะติดไว้ที่คอ เสื้อผมแล้วกันอย่างนี้นะแล้วก็ดูเดินกล้องนะครับเดี๋ยวผมจะตัดสลับไปสลับมาอันนี้คือเสียงที่ ตอนนี้เดี๋ยวจากกล้องตัวที่ผมบันทึกด้วยไมค์มือถือ นะครับเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวผมจะตัดไปอีก
คืออันนี้คือเสียงจากไมค์ยี่ห้ออะไรวะ hoco ตัวนี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เดี๋ยวจะลองสลับไปสลับมาแล้วเดี๋ยวจะขึ้นป้ายไว้ให้ว่าตอนนี้รับเสียงจากไมค์ตัวไหนอยู่นะตอนนี้
นี่ก็คือตัวมันก็เล็กสบายๆดีนะเท่าที่ดูในจอก็คือแบบเหมือนมันไม่ได้เกะกะสายตามากใช่ไหมแบบเวลาเราไปพูดไปบรรยายอะไรแต่เขาเคลมว่า
ในคู่มือเขาบอกว่ามันไกลได้ถึง120เมตรเลยนะแต่ก็ด้วยสเปคของจีนนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าไกลถึงขนาด120เมตรแล้วมันจะใช้ได้ดีขนาดไหนนะแล้วก็ย่านที่เขาใช้เนี่ยอ๋อในหน้ากล่องก็มีนี่หว่าเขาเป็นย่านไมโครโฟนที่อยู่ในระบบ 2.4G ก็ถ้า คนใช้กันเยอะๆอาจจะมีการรบกวนหรือเปล่าก็อันนี้แล้วแต่นะครับเพราะย่าน
2.4G เนี่ยมันค่อนข้างมีช่องสัญญาณให้ใช้น้อยนะ แบตเตอรี่ก็ไม่ได้บอกสเปคมานะครับว่าใช้ได้ยาวนานแค่ไหนเขาบอกอ๋อแบตเตอรี่ใช้ได้1ชั่วโมงครับก็คือชาร์จ5นาทีใช้ได้1ชั่วโมงก็ว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ single battery life 4ชั่วโมงคืออะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีตอนลองใช้จริงกับไอ้ในโฆษณามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่เวลาใช้ถ้า1ชั่วโมงก็ถือว่าโอเคนะเวลาทำคอนเทนต์หนึ่งก็ ไม่น่าจะยาวนานขนาดนั้นหรือถ้าเป็นวันๆก็น่าจะมีสักหลายๆตัวโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับการรีวิว ไมโครโฟน hoco นะผมไม่โฆษณารุ่นนะครับเพราะว่าไปหาดูเอาตามเว็บไซต์ขายของออนไลน์แล้วกัน ไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะก็สำหรับการรีวิววันนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ค่อนข้างถูก อีกตัวหนึ่งเพราะว่าผมไปดูsaramonic แล้วก็ boya อะไรเงี้ยมันก็ราคาค่อนข้างแพงตัวนี้ก็เป็นตัวถูกๆคุณภาพเสียงก็อาจจะ ตามราคาครับอันนี้ก็ลองดูเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง นะครับก็สำหรับวันนี้การรีวิวก็มีอยู่ประมาณนี้ ก็ขอบคุณที่รับชมและติดตามเรามานะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมก็จะทำคลิป แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเท่าที่มีปัญญาจะซื้อมารีวิวนะอันนี้ซื้อมาเองไม่ได้มีการสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นไม่ได้มีรายได้นะครับภาษีไม่ต้องเข้านะครับยังไม่มีโฆษณานะครับถ้าอยากให้โฆษณาก็ติดต่อเข้ามาได้ครับซื้อมาเพื่อ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ ผมเจอข้อเสียปัญหาของไออุปกรณ์ตัวนี้อยู่อย่างหนึ่งพอดีแบบว่าเลิกรีวิวแล้วเพิ่งจะมาเจอคือเวลามันมีไอ้ขนเนี่ยที่ไว้กัน คล้ายๆ pop shield นะที่เป็นขนกันลมอ่ะ ผมพยายามจะยัดใส่ เข้าไปเว้ย มันปิดไม่ได้ มันต้องถอดขนนี้ก่อน แล้วมันถึงจะปิดได้ไงเงี้ยแล้วไอ้นี่ก็เลยกลายเป็นส่วนเกินว่า มันน่าจะทำมาแบบประมาณว่า ใส่ไปได้ทั้งขนนะเข้าใจป่ะ เพราะงั้นไอ้ขนนี้ก็ต้องแยกออกไปไอ้ไมค์ตัวนี้ก็จะไม่มีตัวกันลมอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือข้อเสียของการดีไซน์อุปกรณ์ตัวนี้มานะอาจจะลืมคิดไปว่าเฮ้ยมันมีขน โอเคครับ
ไม่มีถุงให้ด้วย
มันมีถุงที่ไหนครับ
ไม่มีถุงให้
ไม่มีถุงเลย